ต้องใส่กางเกงขาสั้นอีกอันหนึ่งอะเพราะว่ามันมันจะเป็นภาพที่ว่าผมจับว่าเขาแก
มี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  มีมี
ป้าเงยหน้าขึ้นอ่ะ
นวดอะ
เตรียมไว้แล้ว
เงยหน้า
เอาเจ๊ไปไหน
เตรียมไว้แล้วค่ะขาสั้นเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เอาเงยหน้าเงยหน้า
เออ
โอ้ยเจ็บเลยนะ
ติดกล้อง
เข็มเล็บนะ
ติดกล้อง
รัตนา นี่ช่างแต่งหน้าจ้างมาจากไหนเนี่ย
ไอ้ควายแต่งเรื่องทำไมล่ะ
นี่ช่างแต่งหน้าคุณจ้างมาจากไหน
มึงต้องมาถามหรอก เดี๋ยวกูจะเอามีดเอามือสับมีดสับประสงค์สับ
นี่นะครับ FC ครับ ป้ารัตนา
ตรวจแล้วมีดสับ
เขาจะถ่ายทำปก ติดลงศพครับ
คือโรงมันนี่แหละโรงเหี้ย
ไปหยิบหนังยางให้แก
แต่หน้าป้าเป็นขุยเลยอะ
ฮะ
เป็น
เย็ดหมดเลย
หนังโลก
ฮะ
หนังโลก
โยโยไปเอาไฟมาเพิ่มไปเอาไฟร้านกาแฟมาเลยเอาไฟร้านกาแฟมา
แต่พอยิ่งถูแล้วมันก็ยิ่งเป็นขุย
ไปไปยังไม่ล็อกเลยแล้วมาร้านร้านกาแฟมาปิดปิด
เอาสิโห
ไม่ป้า
แอร์ด้วยโย
หนู
โย ปิดแอร์ร้านกาแฟด้วย
หนูหนูกลัวหนังหนูกลัวหนังป้าจะหลุดอะพอยิ่งถูแล้วมันก็เป็นขุยเป็นขุยเป็นขุย
แล้วก็ล็อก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 ก่อน เพราะเมื่อกี้กูเปิด เป็นคุยแล้วมันก็หน้าตามันขี้เหร่มันก็ได้แค่นี้แหละไอ้จิ๊บ
กลัวหนังป้า
ไอ้หน้าตาควายก็อยู่บ้านนี้ไม่ได้หรอก
มึงถูกมากๆเลขขึ้นเลยนะ
แต่วันไหนแต่วันไหนโทรศัพท์มันเท่าไหร่นะปนุษ
ดีมัน เอ้ยระวังระวังระวัง
แต่ แต่ว่าหน้าจริงแกเขียว
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาไอ้นี่ก่อน
อะไร
เอาอะไรคะ
นี่แต่งหน้าคนให้เป็นศพได้อะถือว่าเก่งนะช่างแต่งหน้าคนเนี้ย
แต่ไอ้คนนี้เนี่ยเป็นไอ้เฮียศพก็จะเป็นจะง่ายก็ได้ เพราะไม่ใช่คนจ้ริงในบ้าน
เอ ย ตายหาแต่งหน้าคนให้เป็นศพได้ครับ
เดี๋ยวชีวิตจริงเนี่ยศักดินรักดาววัฒนาดในมโนดก็จะบังเกิด
ไหนไหนในกล้องเป็นไง
ไอ้เฮียคนนี้พระสงฆ์
โอ้ย นี่หน้าคนหรืออะไรเนี่ย
มึงอะหน้าควาย
ฮะ บาสไปช่วยโยเอาไฟมา ที่ร้านกาแฟไป
ได้ได้พี่ดี
ไปเอาไฟมันต้องใช้ไฟเยอะ เพราะว่ารัตนามันต้องเข้าแสง
แต่งหน้าก่อน
โอ้โหมึงทำกูสินะ เดี๋ยวตำรวจมาแล้วพระโดนใจ
มาถูให้ถูหน้าให้ก่อน
มานี่กูถูเอง
ไม่ถูให้
ไอ้ควาย
เฉยๆเอาก่อนมาขอโทษนะ
ทำอย่างนี้นะ พระก็จะพูดแล้วนะ ให้คนมาแอบยิงอะ่ะ
มันไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเลยเพราะหน้าแกสวยอยู่แล้ว
เขารู้นะ รัตนาเป็นน้องบ้านคนมีอาชีพ จากนินรัตดาววาสนาดานัยมาโนดเป็นตำรวจ มากันเยอะเลยทุกวันเลยออกตรวจ
ใครไม่งช่างแต่งทุเรศมากเลย ป้าขอโทษนะขอโทษนะป้าขอโทษ
ป้าเขาบอกเองเขาบอกขอจัดเต็มเขาบอกอย่างเงี้ย
ไอ้ควายไอ้ควายทั้งหลาย
อ่ะจริงๆตอนแต่งอะ
ป้าเฉยๆดิเช็คก่อนเช็คก่อนให้มันสวย
มึงทำกันอย่างนี้นะ
ตอนแต่งอะป้าบอกว่าแต่งไปก่อนเดี๋ยวมันออกเอง
อันนี้เขาเรียกแต่งหลอกๆยังยังไม่แต่งจริงเขาเรียกแต่งหลอก
นี่แบบนี้สวยฝ่าใช่ไหม
ตอนแรกยังไม่ติดขนตาด้วยเขาบอกเอามาติดไหม
โอ้โห กูไม่เคยพูดอย่างนี้เลยสักมือหน้าตาอย่างนี้นะพระสงฆ์เอามือสับเลย ความจริงพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
อันนี้เขาเรียกแต่งหลอก
เดี๋ยว FC ลุ้นกันนะครับว่า เราแต่งหน้ารัตนาเนี่ยแต่งถ่ายงานอะไร
อืม
แต่เป็นของดรพีนี่แหละ
แต่มึงเป็นควายมาอยู่บ้านกู
ปากดีอีกเช็ดไหมเนี่ย
อืม
เฉยๆเอียงเอียงเอียงหน่อย เนี่ยแบบนี้มันสวยกว่าเมื่อกี้อีกเมื่อกี้มันน่ากลัวแต่หา
ขาวเกินไง
โอ
ไม่แป้ง้แป้งแป้งรองพื้นแกมันสีขาวไงมันไม่ใช่สี
แกหน้าสวยอยู่แล้ว
เรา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 ฉีดฟอร์มาลีนแล้วใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่เราฉีด
พระดลบันดาลความจริงใจให้ด้วยเถินให้ตำรวจมาเยอะๆ
หน้าใสหน้าใสไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิด
ตกใจเลย
กับพี่โนดให้มาแอบยิง
ก็บอกยายหน่อยบอกว่าขาวเกินเพราะแป้งรองพื้นแกสีขาวไปไง
ตอนแรกหนักกว่านี้อีกขนตาขนตาขนตาขึ้นไปขนคิ้ว
มันต้องสีออกเนื้อเนื้อ นี่นี่นี่
ไฟทุกอันเลยโยมอีกอัน
เดียว
มันอยู่ในนี้อันนึงค่ะ
ของเรา นี่เอาอีกเอาหมดเลย ต้องใช้ไฟเยอะ
พี่โออยู่ตรงไหน
โอ้ตายแล้วหาวแล้วค่ะ
ดูนั่น
ช่างแต่งหน้า
น่าได้กัน
เดี๋ยวหมอเอาเอาเอาลิปสติกสีแดงดีไหม
ฮะ
ลิปสติกอะ
ไม่เอา
กูไม่ทาอะไรแล้วนะ
คือ มันต้องให้หน้าแกธรรมชาติหรือปรัตนา
พี่พูดถูกต้อง
โอ้โหโอ้โหมีคนเข้าข้างแล้วนี่
อีปากร้ายเยอะพระสงฆ์
ขออนุญาตป้าขออนุญาตนะ
อืม
สวยแล้วเนี่ยอย่างเนี้ย
เดี๋ยวพี่โนดก็จะมากับตำรวจเยอะ
สวยกว่าเยอะไม่ต้องแต่งหน้าเลยจริงอ่ะ
คุณหมอคุณหมอช่วยเบาๆนะเดี๋ยวหนังหลุดเพิ่งฉีดไอ้นี่
ป้าเอียงเอียงเอียงหน่อย
เดี๋ยวอีหีนี่หลุด
ป้าอย่าไปด่าเขาด้วย
อืม
อย่าไปอย่าไปได้
มันสันดานไม่ใช่ความจริงในบ้านเราเนี่ยพระสงฆ์พูด
ป้าเงียบมั้งผมเช็ดไม่ได้
อืม
ก็อย่าเช็ดสิ
อ้าว
เออ
มันนี่มันเป็นศพอยู่ป้า
เออ
มึงเป็นควายสิ
ว่า
ไปเถียงคนแต่งหน้าอีกเนี่ย
เนี่ยนั่นแหละมากวักมือเรียกเราเลยเพื่อนพี่โน
คุณหมออย่า อย่าอย่าอย่าเช็ดแรงนะเดี๋ยวหนังหลุดเดี๋ยวหนังหลุด
แล้ว แล้วขนตางอนด้วยวันนี้
อะไรลิปสติกไม่ดีอยู่คางได้ไงผมงงมากเลย
หนังหลุด เนี่ยพี่หน่อย
แกแม้นี้
แกก็อย่างนี้ไง
พระจ๋าดำเนินการ
เนี่ย
อืม
ด้วยเทิน
เขาแต่งหน้าลิปสติกทาคาง
สาบแช่งอีหน้าเฮียอีหน้าสักกระเบือพวกนี้ด้วย
ไม่ใช่ที่ปัดแก้ม
ไอ้นี่
เทิน
ปัดแก้ม
อันนั้นปากแก้มนะอันนั้นปากแก้ม
แล้วมันอยู่ที่คางได้ไงอ่ะ
มันทำให้คางแกเด่น
มะ
โอ้ยนี่แกก็สวยอยู่แล้วไปเฉย
อืม
อีควายช้างเย็ดทั้งหลายพอจะทำโทษเลยนะ
อือหือ
แต่ตอนนี้
ป้าจะด่าทำไมล่ะ
พระสงฆ์พูดกับเรามา
แต่ตอนนี้ป้าเป็นสาวแล้วสิวขึ้น
ดูแลวดูแลวขออนุญาตปะครั้งนี้หน่อยเอียงเอียงหน่อย
เบาๆค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนังหลุดเดี๋ยวหนังหลุดเบาๆอาจารย์หมอ
ขอให้นี่ตายตีนตัวเล็ก
ขนาดแต่งหน้ายังปากดีนะ
อืมอืม
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวหนังหลุด
โอเค สวยแล้ว
โอ้
นี่เอาธรรมชาติไปเนี่ย
ขอบคุณมาก
เอออุตส่าห์ฉีด
เออเอาธรรมชาติแบบนี้แหละแป๊บหนึ่ง
สวยมากเลยอ่ะ
พระทำโทษอีควายควายทุกคนอย่างหนัก
โอ้โหไฟสวยอย่างนี้ได้ กว่าจะสวยแบบนี้ได้น้ำยาสองขวดนะคะเนี่ย
ต่อไปเดี๋ยวต่อไปเลย
ป้าบอกให้ได้ไปไปนี้ไปคืนต้นโพนะ
เบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้ง
อ้าว
พรีเวดดิ้งเขาเรียก pre หรือว่าฟรีเวดดิ้ง
ฟรีฟรี
pre แต่อันนี้ถ่ายฟรีไม่มีค่าตัว
อาจารย์คะเสร็จแล้วไปเอาไปส่งที่ต้นโพด้วยนะส่งคืนเขาด้วย
พระทำโทษอีช้างเย็ดคนนี้อย่างหนักด้วยเถินดนใจให้ตำรวจเพื่อนพี่โนนมาแอบยิงมันเลยค่ะทุกๆ
เอาผ้าเขามา
ไปส่งไปส่งที่ต้น
คนเลยค่ะ
ไม่ชุดนี้คือไปขโมยที่ต้นโพมาเขาเอามาไหว้เจ้า
โพ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเอาต้องเอาไปส่งคืนเขานะคะ
กูไม่ได้ขโมยใครเลยไอ้ปากต้นตีนนี่พูด
หยิบไม้เฉยบอกเข้าไปป้า
อืมอ๋อตุ๊กตาที่เขาไว้ตั้งข้างต้นโพใช่ไหม
หยิบไม้เฉย
อ๋อหยิบมาเฉย
พระจ๋าปากส้นตีนสักกระเบือทั้งหลายในบ้านนี้ไม่เป็นความจริง พระจัดลงโทษอย่างหนัก
อ๋อกด
อืม
เลยค่ะ ตามที่พระสงฆ์สอนไว้ว่า ใครพูดกับเธออย่างไรนะมโนดก็รู้เรื่องดี
อือหื
โอ
อ
อุ้ย
้
สวยไหมสวยไหม
โห
ไอ้แม่เหี้ย
โอ้โห เปิดไฟหน่อยเด่นเลย
เดี๋ยวคนก็มาแอบยิงมึง
ป้านั่งนี่ก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก
กูไม่ดังแล้วมาส่งเงี้ยล่ะ
ไปสิกัน
ไม่ใช่เราต้องเราต้องถ่ายรูปกันป้า
ไอ้สัส
ต้องเปิดไฟต้องเปิดไฟสว่างป้า
เราต้องเปิดไฟสว่าง
เดี๋ยวนี่ ชีวิตจริงนะพระจัดสรรและ
ป้า
ไม่ท
แอบยิงอีพวกนี้ตายเลย
เออ
เป็นไงปีแจไหม
มันต้องทำจริงว่ะ
ก็ทำเงิน
มันล็อกไปอยู่ใช่ปะล่ะ
บ้า
ต้องเอา
สวยมากเลย สวยมากเลย
อันนี้อยู่อยู่ อันนี้อยู่
อย่างวะ
มึงไม่ต้องมาพูดหรอก
โอ้ยไม่สวยได้ไง
แต่อันนี้ไม่อยู่
นี่คือเบื้องหลังนะ
ไอ้น้ำยา
เบื้องหลังการถ่ายพรีเวดดิ้ง
อันนี้ไม่อยู่ใช่ไหมอันนี้พอได้อยู่
อ่าลงศพ
น้ำยาสองขวดค่ะอาจารย์หมอ
พระทำโทษไอ้ควาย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 ทั้งหลายด้วยเถ
โอ้โหหมดเลย ทั้งิ
น
ป้าใจเย็นป้าป้าสวยมากเลยนะ
ไอ้ทั้งเอเลย สวยนะเนี่ย จริงป้า
ป้าสวยจริง
ประมาณนี้ได้
มึงไม่ต้องพูดมึงแต่มึงได้หยีกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริง ๆ สวยจริงๆ
ป้าสวยป้าสวยจับมือหน่อย
มันขึ้นไม่ได้ไงมันพัง
กูไม่จัก เดี๋ยวชีวิตจริงอะพี่โนดก็จะบังเกิดละ
แต่งยังไงแต่งสวยยังไงปากก็เหมือนเดิมนะคะอาจารย์หมอ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคือผมต้องถ่ายภาพอันนี้
อีควายอีช้างเย็ด
ได้
คือเหมือนว่าผมนวดเข่าอะ
อืม
หลวมบล็อกเลย
มึงอะนูดควายมึงอะ
เนี่ยให้มันพังเลย
รัตนา
เดี๋ยวพระดลใจให้คนมาแอบยิงละ
รัตนา
ชีวิตจริงกูเป็นคนดีนะ กูไม่ได้ร้ายกาจกับเพื่อนมนุษย์อย่างนี้เนาะ
แล้วป้าใครว่าป้าไร้กาจล่ะ
อืมพวกมึงเนี่ยทำกูอย่างเงี้ย
ทำอะไรป้าที่แต่งตัวสวยๆเนี่ย
ไอ้สัส
อย่าด่า
กูจะด่า
เดี๋ยวตบปากเลย
ตบสิ
อืม
ท้าเนี่ยเนี่ยมีมีดบลูทูธด้วยมีมีดบลูทูธด้วย
ไอ้สัส
ป้าไม่ด่าโยล็อกห้องนั้นไง
ล็อกแล้วครับ
ฮะ
ล็อกแล้วครับ
ไปได้ยัง
ปิดแล้ว
โอเค
ใช้กล้องนี้ถ่าย
เราเราเราจับนี้ครับจับนี้ไม่ใช่
ใช้กล้องนี้ถ่ายครับ
ไม่ใช่ถ่ายคลิปไม่หนัก
ฝากนะฮะนี่คือเบื้องหลังเดี๋ยวคอยดู
เจ็บเลย
ไม่ได้
คลิปตัวเต็มแล้วกัน นะ รัตนาหอเล
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ่ายรูปขึ้นหน้าปก นิตยสารลงศพ ใช่ไหม
พระจัดการด้วยเทินหนูเป็นจริงในชีวิตที่ดีงาม คนเขาพูดกับเรามากขึ้นเลยจะติดต่อรัตนาตลอดชีวิต ใครทำร้ายเธอผมจะแอบยิงกันนะพระทำโทษไอ้นายหีคนนี้อย่างหนักเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้า
ได้ไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้ว
อันนี้คือ
สวยอ่ะ
วันนี้พอดีเราได้น้ำยาฟอร์มาลีนมาเราได้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
ได้ไหมป้า
สองขวดสองขวดสองขวด
กูไม่ฟังมึงหรอกมึงไอ้ควายอ่ะ
ป้า ป้ากำลังถ่ายรูปขึ้นหน้าปกป้าต้องสวยๆสิจ้า
กูไม่สวยหรอกตัวจริงกูสวยอยู่แล้ว
โอ้
โอ้
ยเยี่ยมเยี่ยม
อีพวก พระสงฆ์พูดอีพวกเฮียนี่ไม่ดีนะโอ้ยพระสงฆ์พูด
จิ๊บ พี่เบียร์นี้เปล่า
อ๋อ
อย่างนี้
จิ๊บจิ๊บ
ป้าตัวจริงป้าสวยอยู่แล้ว
ไม่เอา
มึงไม่ต้องมาพูดหรอกไอ้
ภาพมันนิ่งว่ะ
อย่าพูด
สัส ไอ้สัส
อย่าด่า
กูจะด่ามึงโดยตรง
ด่าทำไม
ไอ้สัส
ไม่ด่า
ด่าแล้วไง
เก็บไว้มัน
โอเค ฝากกดแชร์ด้วย โอเค
เดี๋ยวพี่โน่ก็จะแจ้งตำรวจมาด้วยกันเยอะ
ไม่ได้.